คนหาการ ฝากให้ด้วยไปทางใดก็ได้ มีผู้หักผู้หอมเด้ออาเด้อ เงินไหลคำ มี ความสุขความเจริญ สุขโชคเรื่อง มาต่อพระเจ้าอยู่หัวสาธุ
อ่า เอาแล้วมันแน่นแล้ว
ที่คุณทำครูบาอาจารย์ ปกปักรักษา สาธุ
อืม
มีหลาเด้อมีผู้หักผู้หอม
สาธุ กลับแล้วครับผมพี่น้อง เจอกันครับขอนแก่น
ไปเป็นมาไป
บ้านนะครับ อยู่กับคุณยาย ถ้าตาเห็น
สามสิบวัน
ถ้าตาเห็น ถ้าตาเห็นหลาน ไง
สามสิบวันเนาะไปบ้านน่ะ เอ้ยมันไปถึงถนน
อืม
ไปกระดอกกระเดือก
ไปกระดอกกระเดียบว่ากลับมาบ้านจักเทื่อ
เอ อไปมาเล่นเก่งเลย
อืม
มันขึ้นฮอด
คิดฮอดอยู่บ่
มือได้น้อสิมา
อืม มื้อใดน้อสิมา
มือได้น้อสิมา
นะ สิเมื่อล่ะ
นะ
สิเมื่อล่ะมื้อนี่
โอ้ย นังไปโพดแท้
มา มามื้อมาเมื่อคืนนี่กำลังสิเมื่อล่ะจักหน่อยนี่
เอา ยังสิไหวแท้ ฮะ
เอามาคราวเดียว
ลูกจนเป็นดาว
โอ้ยบ่ทันได้เป็นบ่าวเขาแต่ออก
มา ไปได้ได้ก็ดอกก็เดี๋ยวมาเมื่อยบอก
โอ้ยเมื่อยก็อดเอาตัวไปหาเงิน
ว่ายาดอกหามัน
อืม เดี๋ยวสิเมื่อล่ะจักหน่อยนี่ล่ะ
โมเมนโมเมนไปกรุงเทพดอกว่า
แล้วสิกลับมาอีก
โมเมนไปกรุงเทพดอกว่าไปหาเงิน
อืม อ๋อนี่ไปหาอยู่ขอนแก่นนี่เงินน่ะ
งานต่อไปเพิ่มกูไว้ไว้
อืม
เอาเรื่องนอนกะ
อืม
หน้าอาบน้ำให้ลูก
ฮอดนะ กินฮอดน้ำ
ไปหาซักผ้าซัก โอ้ย หาผู้นี้แล้ว
กินข้าวแล้วบ่ได้หยังกินข้าว
ผู้นี้ได้อาบน้ำให้
หึ ได้หยังกินข้าว ได้หยังกินข้าว
ผู้นี้ได้อาบน้ำ
ฮะได้หยังกินข้าว
มาไปเล่น เนี่ยได้ข้ามหลานั่งกับหม่องไล่กับไป
อืม ด้วยแม่นบ่ได้ยินเนาะ
อันตาชินน่ะหนาว
เป็นหูบ่ค่อยดีครับ
มกปลา
อ๋อเออได้ยินอยู่ได้ยินอยู่กินหมกปลาซิวว่าซั่นโอ้คือได้กินหมกปลาซิวดีแท้
มกปลาชิว อัน กระต้มปลากูมือบ่ยาก
อืมต้มอยากหยังซั่นน่ะ
ต้มปลากูมือไร
อยากหยังจั่งสิซื้อมาให้กิน
ต้มปลากูมือไรกูก็บ่อยาก
บ่สิอยากหยังอยากหยังสิซื้อมาให้กิน
อยากอยากนั่งกันเข้ามาขายแน่ก็ชื่อกิน
อืม
เนี่ยเป็นกระแส
อยากหยังผลไม้รากไม้อยู่บ่
ต้มปลากู ต้มปลากูมือกูก็บ่อยากเปิด
อยากอยู่บ่อันบักกันอิหยังก็บัก
ฮะ
ข้อนะบ่แม่น
หนักยัง
บักกัน ลำไยโอ้บ่ บักอิหยังก็บักเหลืองๆนั่น
หนักยังมาลำไยบ่
บักทุเรียนบักทุเรียนกินอยู่บ่
ทุเรียน
อืมกินอยู่บ่
อืม
มักอยู่บ่บักทุเรียน
ทุเรียนเอากินไว้กินกับข้าว
เออทุเรียนมากินกับข้าว
นี่สำคัญนะขอ
อืม
ออกไปเพื่ออยู่เด้อ
เอา สิไปอยู่แต่ว่าก็สิล่วงเมื่อเลย
ฮะ
สิล่วงเมื่อเลย
บาย
วาย
นี่นั่นกันแน่บ่ได้ มาถามหา
สิล่วงเมื่อเลยสิเมื่อขอนแก่นเลยเด้นี่ จังหน่อยนี่
อยู่ขอนแก่นบ่นั่น
แม่แล้ว
บ้านน่ะ ข้ามมาก็ไป
ทำมากกับไป
มันงานหลายจะบอก
งานหลายแล้วเนาะโตเกียวมิวสิคเขาจ้างไปงานซุมือ
เดือนสี่ เดือนสี่
อืมเขาเอ็นดูอีเป็นเด็กหน่อยโตเกียวมิวสิค
เนื้อมันก็อยู่จังซั่นแหละ
อืม เขาหักพยาบาลฟินแลนด์
พักแมนเอาซอยกัน
จักอยู่ว่าพยาบาลฟินแลนด์เป็นไผ
ทุเรียน
โอ้ยทุเรียน
รักแล้วเนาะ
<laughs> จักอยู่บ่
อืม
บ่แม่นบักทุเรียน
เอาซอยกัน
พยาบาลฟินแลนด์
อืม
จักอยู่บ่พยาบาลฟินแลนด์
ฮะ
พยาบาลฟินแลนด์รู้จักอยู่บ่
บ่เลย
อยู่บ่ บ่รู้จักบ่
เอ้ยรู้แหละ
เพิ่นบ่ได้เล่นโทรศัพท์เนาะเพราะมีโทรศัพท์เพิ่นก็บ่รู้จัก
มาจะคืนนี่บ่อน
มาเมื่อคืนนี้อืม
บ่ จะคืนนี่บ่อน
แม่น
เออ
เมื่อน่ะเด้อจักหน่อยนี่
โอ้ยลูกเอ้ย
เออ
เอ้ยได้
มาคราวเดียวครับ อืม
ข้ามหาอยู่ไปไหน
คำหา
อ่าน
คำหาอย่างหาเงินบ่
หาค้างไว้นั่งเด้อลูก
อืม เอาละครับซ้ำนี่นะครับพี่น้องเอาคลิปน่ารักน่ารักของคุณยายมาฝากครับ
โอกาสหาเงินมา มาบะ
เดี๋ยวสิกลับมาอีกครับผมไป
เป็นสี่เป็นห้า
ไปขอนแก่นไปอัดอันทราบไปเก่งแท็กแล้วก็สิกลับมานะครับ
ได้ มัน เป็นสมาคมในบ้าน
เอาละครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับพี่น้อง
เป็นสมาคม
ขอบคุณครับ มันดึงขนขาข่อยใหญ่
อืม
สิไปใส่ก่อนมาอย่างนี้
ฮะ
มาอย่าง
อาสคีปจ้า
อัพสคริปต์ไปใส่
แม่จ้าฮะ
ไปใส่
ไปยุโรป
ไปน้ำผู้ใด
หืม
ไปน้ำไผเนี่ย
ไปน้ำกล่องไปน้ำเจียนไปน้ำบอส
ค่อยกันไปบ่
เออมันก็ไป
อยู่เสียงหัวเราหนู คือยังมามีงานเขาบ่
ฮะ
มีงานเขาพร้อม
มีงานหยัง
ดำหน้าจาง ดำหน้าครับว่ายุ่นอุดร ดำหน้าบ่
อืม เนี่ยน้ำหน้ามือละสามร้อยห้าสิบ
อื
เนี่ย
มได้ได้แต่เจ้าน่ะ
โอ้ยก็ได้แล้วเนาะเราบ่เลือกงานบ่อยากจน
ที่ไปประเทศใดเนี่ยก่อน
ฮะ
ประเทศใดเนี่ยก่อน
ไปเยอรมัน
เยอรมันกับหยัง
แล้วก็ไปฟินแลนด์
บ่บาสมีจักงาน
อืม มีสามงาน
บาสไปกับบอสก็ไปบ่
แม่น
บอสเราไปเฮ็ดหยัง
บอสเอาบอสก็ไปร้องเพลงนะ
เอาบ่ ว่ามันสิเล่นบ่เล่นบ่เล่นบ่
บ่เรียน
บ่เดี๋ยวอีกได้มาอีกบ่
เออนี่
เออ กำลังมาอัด backing track ครับกับมัน เจนนี่โซฟานะครับ
โซฟีซีโฟ
เจนนี่โซฟากับบอร์ดนะครับบอร์ดกำลังอัดกันอยู่ครับกำลังอัดดนตรีเพราะว่าเข้าไปพูดเข้าไปเล่นดนตรีสดครับเข้าก็ได้ต้องอัดดนตรีสดไปเล่นนำ
แล้วเราอัดสดไง
แมน
แม่นอัดสดมันกับมัน
อืม
แม่นแล้ว
เขาเขาไปสี่คนนะครับ
สาม
ไปสี่คนนี่เห็นอยู่บ่นี่ปลาเดียวก็ไป
อ๋อ
ไปจ้า
ป้าป่า
จะเป็นนอนอย่างเดียว
ไปนอนได้ไหน
พอแต่คนเป็นมือมิกพร้อมไหมน่ะ
หวยก็ต้องเป็นทุกอย่างแหละเนาะ
ป้าป๋าเป็นเป็นมือมิกพร้อม
อืม อืมตามจริงโอ้ยโมดได้ต้องไป
มี
นี่ผู้โชคดี
บางคนแต่งหน้าไม่ได้ค่ะ
ดี <laughs> ก็เลยเป็นคอร์ดได้
อืม
เออเอาเอาไปสี่คนครับผม อืมครับเจนี่โซฟากับไปครับ
พี่โฟ
น้องวายุน้องวายุกับไปกับบอดครับผมขึ้นเครื่องจักจักชั่วโมงอ่ะ
ยี่สิบสองชั่วโมง
ป๊าดนั่งเครื่องยี่สิบสองชั่วโมง
ถูกต้อง
สิไปเฮ็ดได้ไหนอยู่
รับ
คันเครื่อง
โทรศัพท์ไปเล่นไม่ได้ได้ไปจอดเล่นที่ดูไบ
คันนั้น คันมองกันนะก็สิบ่ว่าดิ
มองไหน
มองนี่พี่ได้ไหมมันก็สิบ่ปวดหลังเนาะอันนี้ว่ามันเกินแย่กระป๋องกันนี่ มันสิฮอดมาดิโอ้
ยี่สิบสองชั่วโมงอยู่ตั้งเสียง
มันสิบ่ป่วยบ่ให้ด่าเขาหึ
จ้าจะยืนแต่มันสมมติมันบ่ไหวเขาก็ยืนเอา
บ่ยืนอยู่เมื่อเขาให้ยืนอยู่บ่
เออ เขาก็ยืนจักหน่อยแล้วก็นั่งลง
หมอก็มาสิยืนมันนะลูกค้า นี่กรุณาใส่เข็มขัดเลยฮะนิรภัยด้วยนะ
ใส่เข็มขัด
ใส่เข็มขัด
คนไหนใส่เข็มขัด
กรุณารัดสายประคตด้วยนะครับคุณว่า
ฮะ
ผู้โดยสารกรุณารัดประคตสายประคตด้วยนะฮะคุณว่า
รัดเข็มขัดรัดเบลรัดเบล เออ
คือจะไปหอดไปต่อสองเครื่องกันบ่
เครื่องเดียวยิงยาวเลยยี่สิบสองชั่วโมง
ใครอยู่ ใครอยู่ไปน้ำบอดท่าน ท่านคอเดียวกับเที่ยวดีเท่าสองคนนี้เลย
ก็เป็นยังแต่ว่าถ้าผ่านมาแล้ว
ผ่านมาอยู่แต่มาไปหอดเลยเออที่บอกภาษาเขาพูดเรื่องนะ อันนี้ว่าอันอันนั้นมีคนให้ไปถาครับดิแต่ว่าอันเดี๋ยวมีคนให้ไปถาครับเขาดิ
เออ อันนี้ก็มีคนให้คือกัน
ต่อเครื่องไหม
อันไหนเขาไม่ได้ต่อเครื่องเขาแรงเดียว
เขาถึง บอกว่าจะเขาไปว่าจะเขาไปสองคนว่าจะไปต่อเครื่องเขาจะไปบอกว่าได้เลย
เอา
เขาจะไป
you know you know ท่อท่อ
เยอะ โอ้ยเนาะเอาเอาครับผมจังไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมทัวร์ยุโรปมาจิตเห็นที่มาบนนอกกล่องมาอยู่กับเจนี่โซฟา
แมน
เจอกันครับผม
คู่กัดค่ะคู่กัดว่ามันจริงนะคะกัดกันอย่างเดียวค่ะคุณ
เจอกันครับ